รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely PT
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
พอได้ค่ะ
ยังครูภาษาอังกฤษว่าไง
ทิชชู่
ทิชชู่มาเช็ดไทยแล้ว teacher ครูภาษาอังกฤษว่าไง
Teacher
หมา
ล็อกไวเลอร์
พ่อมด
แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์สุดยอดชอบจริงๆเลยทำไมเก่งขนาดนี้เดี๋ยวเราไปทำทีมด้วยกันเลยเอาไหมโอ้โห เอาใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ได้หมดเลยเป็นไงล่ะ
เอาอีตัวที่เล่นมันไปตรงนู้นเลย
สุดยอดเลยได้หมดเลยนี่หว่าแน่นอน
ครับ
อยู่เฉยๆอย่ากระดุกกระดิก
อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะครับ
ไม่ทำอยู่แล้วทั้งหมดอยู่ในความสงบ
ใครอยากฟังเพลงเสียงมาเสียงมา เสียงมาดิ
มาผิดเวลาแล้ว
เวลาอะไรเจอพี่กันเดี๋ยวพี่จ๊อบไปเดี๋ยวไปปอกันเดี๋ยวผมไปร้องเพลง
ปอกุ้งเผาอ่ะ
ป.4 ป.5 ไปร้องให้เด็กประถมฟัง
โถ่เอ้ย นี่ไม่ต้องไปปอไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
น่าจะไปปอเต็กตึง
จะไปทำไมล่ะปอเต็กตึงไปร้องเพลงกันดีกว่า
โจรมันกำลังจะมาปล้นเราอยู่เนี่ย
โจรอะไร
โจรมันกำลังปล้นเราอยู่
โจรปล้นพี่อย่าปล้นผมเลยผมกลัวแล้วพี่
เดี๋ยว ติ๊ง ขึ้นมา
ใครอะ
เดี๋ยวครับผมต้องถามคุณมากกว่าว่าคุณเป็นใคร
นี่ไง
แต่งตัวอย่างนี้ นึกว่าใครโพกหัวงี้ครูเต้ย
จะ ไม่ใช่ครูเต้ยพกหัวเหมือนกัน
ไปเตะตะกร้อวะเนี่ย ใครอะ
ไม่ใช่นักตะกร้อ รักทุกคนจ้ะ
เสียงอะไรนะอะไรนะพูดเนาะ
เสียงมาเสียงมา
เอ้ยชัดเลย
ไหมไทย
จ้า อันนั้นมันเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
คุณเป็นใคร
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดจริงปะเนี่ย
จริงๆเขาเป็นนักกอล์ฟด้วย
กอล์ฟ
เป็นนักกอล์ฟ
ใช่
อยู่โปรไหนเนี่ย
ก๊อปปี้โชว์ไม่ใช่ตีก๊อปอย่างนี้
ก็พี่โชว์เหรอ
จ้า
เฮ้ย โชว์พี่เบิร์ดได้ถ้าเกิดร้องเพลงพี่เบิร์ดเพราะๆได้ผมปล่อยคุณไปเลย คุณไม่ต้องอยู่อย่างนี้ผมปล่อยเลย
ได้เลยดนตรีมา
จัดมาพี่เบิร์ดสักเพลงนึง
Love you too much so much
จัดมา
เสียงมาเสียงมา
อุ้ยมีอารมณ์เสียงให้อีกอ่ะ เพราะๆนะ
Loving you too much so much very much เฮาบอกมาแต่แม่เฮามัดแดงเด้อ
เอ้ยตลกหรือไงเนี่ย ตลกหรือไงเนี่ยฮะ
ไม่ชอบเหรอ
เบิร์ดที่ไหนมาเฮามัดบอกได้มัดอะไรเนี่ย
พี่เบิร์ดจุงลูกกรุง
โอ้ไม่ถูกใจไม่ถูกใจเอาเพลงนี้
ร้องเพี้ยนด้วย ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
มาทำไม
มาปล้น
จ้า ไม่ถาม
อะไร
เพลง
เพลงอะไร
มาทำไม
มาปล้นไง อะไร
ไม่ได้ถาม
ก็อะไรคืออะไร
เพลงไง
เพลงอะไร
มาทำไม
อ๋อจะร้องเพลงมาทำไม
ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เพลงพี่เบิร์ดใช่ไหม
ดนตรีมา
จัดมา เฮ้เฮ้
เสียงมา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เฮ้เฮ้
อะไรไม่รักก็คงไม่มา
เฉียบเฉียบ
มาทำไมให้อายบ้านนาเราหนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
อะไร ใจเย็นใจเย็น ลงเลยดีไหมเนี่ยฮะฮะ อะไรเนี่ยมาทำไมให้อายบ้านนาทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ชอบเบิร์ดเหรอครับ
ไม่ชอบเบิร์ดไม่ชอบด้วยเนี่ย
ไม่ชอบจริงเหรอ
เออเนี่ยเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ย
งั้นเบิร์ดกลับแล้ว
เฮ้ย อย่าไปไหนอยู่ในความสงบอยู่ให้หมดไม่ต้องมีใครไปไหนทั้งนั้นไม่ต้องมีใครไปไหนอยู่ทั้งหมดเลย
ไม่ชอบ กลัวครับ
ทั้งหมดอยู่ ลูกพี่
หยุดอย่าขยับนะอยู่กับที่ทุกคน
ลูกพี่ระวังลื่น
เสียจังหวะแล้ว
ลูกพี่ลูกพี่
เพื่อเดินข้าม
อยู่ในความสงบ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าลูกพี่ไปฆ่าไอ้สองคนนั้นล่ะ
เรียบร้อยยัง
ไอ้สองคนเมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่
โอ้สวัสดีครับโอ้โห แม่พนักงานที่นี่ต้อนรับดีมากเลยเข้าแถวเรียงรอรับลูกค้าเลยอ่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าโอโตแบกนี่เขามีโปรอะไรบ้างครับตอนนี้
โอ้โหมาถูกที่แล้วครับพี่ครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถที่ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นครับอุ่นใจทุกการเดินทางตอนนี้นะครับฟรีตรวจเช็คสภาพรถให้25รายการเลยครับ
โอ้โหมันดีจริงๆเลยอ่ะถ้างั้นช่วยไปดูแลรถผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปด้วยครับ
ไปเปลี่ยนยางไม่นะคุณหน้าตาลักษณะแต่งตัวน่าจะเป็นผู้จัดการที่นี่ เฮ้ยไอ้น้องไปดูยางรถพี่หน่อยจอดอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าร้านเนี้ย
ตรงนี้นะครับพี่ได้ครับ
ไอ้ข้างหน้าไปดูหน่อยไปไป
จะไปไหน
อ้าวก็ไปดูยางอ้าวทำไมลูกน้องคุณดูไม่รู้สึกไม่ขยันการทำงาน ไป
ไปไหน
ไปนู่นไปเปลี่ยนยาง
ใครให้ใครเปลี่ยน
แล้วก็ห่างๆล้อนะเดี๋ยวฟันจะไปเจาะยางผมแตกเขา
ทำด้วยเหรอ
อุ้ยที่นี่ทำไมอะที่ร้านกลัวขโมยอะไรครับลูกน้องต้องพกปืนด้วย
เขาเป็นโจร
ฮะ
เป็นโจรครับ
ใครเป็นโจร
สองคนนี้แหละ
น่ากลัวตรงไหนอะครับ ใครเป็นโจร
เขาใส่หน้ากากอะใส่หน้ากากก็น่ากลัวเลยพี่
อันนี้เซอร์ไพรส์ลูกค้าป่ะครับ
ปืน
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์ผมด้วย
ของจริงครับ นี่ของจริงครับ
โจรเหรอ
โจร
คุณปล้นมากี่คดีแล้วเนี่ย
บอกเขาไป
มีเกี่ยงกันต่อ
ปล้นมากี่คดีแล้วครับเพราะถ้าให้ผมเชื่อมีคดีอะไรบ้างอะ
สองครับ
ค่าอยู่แล้ว
เฮ้ย
ฆ่า
ฆ่าอะไรฮะ
ฆ่าใคร
ค่าห้องไม่ได้จ่าย ค่าไฟก็แพงครับ
อย่างนี้ชอบไหมครับ
เฮ้ยผมนึกถึงอดีตเมื่อก่อนเลยเพื่อนผมสองคนเป็นโจร
เป็นไร
โจรไงครับ
มันชื่อไอ้เสือกับไอ้สิงห์
มันยังไงเล่าให้ฟัง
ไอ้เสือกับไอ้สิงห์มันเป็นโจรมันเพื่อนกันบอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราต้องไปออกปล้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะเว้ย
ไอ้เสือไอ้สิงนะ
คืนนี้ไงก็ต้องปล้นให้ได้เว้ยไอ้เสือกับไอ้สิงห์มันคุยกันไอ้สิงห์ลืมนะเว้ยเดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บซุ่มอยู่นี้แล้วบอกแล้วไอ้เสือไม่เดี๋ยวจะปีนเข้าไปเลยเข้าใจไหมบอกโอเคแต่เดี๋ยวก่อนแต่อย่าลืมนะเว้ยเวลาไปปล้นเนี่ยห้ามเอ่ยชื่อใครนะเว้ย ห้ามนะสัญญานะเว้ย
ห้ามเอ่ยชื่อนะ
จะต้องไม่ขายกันนะเว้ย
โอเค
ไอ้เสือไก่สิงห์ก็โอเคตกลงเลยเขาก็ไปซุ่มเว้ยเที่ยงคืนซุ่มเห็นว่าบ้านผู้ใหญ่เขาหลับเสร็จปุ๊บมันเอาเลยก็บุกเลยเฮ้ยไอ้เสือบุกอันนั้นบอกไม่จริงอะไอ้สิงห์ก็มาด้วย
โอเค
กุบกิบกุบกิบ
ตลกพอยัง
อ้าวทำไมอะ
ตลกพอยังครับฮะ
อ๋อ ที่นั่งก้มนั่งปากมุ้มไม่พุ่มไม่พี่
ทองมุก
ท
อ๋อที่นั่งทำสมาธิเมื่อกี้เนี่ยนะ
เขาอำอ่ะ
วน
เขาอำอ่ะ
นั่งใช่ไหมว่าอะไรเงี้ยอะไร
ไอ้
นี่ตกลงคุณเป็นใครอะ
เป็นโจร
เป็นโจรไง
แล้วผมต้องทำไงครับ
เดี๋ยว
กลัวเนี่ย
กลัวบอกเข้าไปทำไงบอกเข้าไป
ก็ต้องกลัวเนี่ย
ยัง
ยัง
ไม่แล้วผมคืออะไรอยู่ๆผมเข้ามาจะมาใช้บริการออโต้แบกแล้วผมต้องมาโดนปล้นอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวคุณเอางี้ ไม่ทันแล้วครับคุณเข้ามาแล้วคุณไม่มีสิทธิ์
โอ้ยอย่าผมกลัว
ยัง
กลัว
กลัวอะไรปืนเหรอ
กลัวฟัน
คุณไม่มีสิทธิ์ออกไปครับ เฮ้ยหน้าตาคุณเนี่ยท่าทางจะร้องเพลงเก่งนะครับ
เฮ้ย รู้ได้ไงอะ
ก็ดูหน้าตาคุณเนี่ยโอ้โหมีแต่บทเพลงทั้งนั้นเลยครับผม
ตัวโน้ตเพียบเลย
อุ้ย
ตัวโน้ต
เขาอำ เขาอำ
ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely ET ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ร้องได้ไหมครับเพลงร้องได้ไหม
เพลงอะไรครับผมได้
ผมขึ้นมาแล้วคุณต้องต่อเพลงผม
ผมก็ร้องต่อได้ครับ
คุณต่อได้ใช่ไหม
ครับผมต่อได้ครับ
ผมปล่อยคุณไปเลย
เฮ้ย
โอ้
คุณออกจากออโต้แบกไปเลยครับผม
เหรอ
ได้ไหมครับ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาครับ
ครับครับครับอย่าฟันชี้หน้าผมดิ
ฟันผมเหยินหนุ่มปอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยคนแจ๊ดไงแจ๊ดตะปุ๊กนิกปะยำกุ๊กกุ๊ก
เพลงใครอ่ะ อ๋อ
ขอยัง
ครับ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ผมต้องต่อใช่ป่ะ
เมื่อวานเว้นไปบางบอน
ไม่เอาบางบอนไม่ไปครับรถติดรถติดอยากไปตรัง
เอาจะไปตรังเดี๋ยวจัดให้เมื่อวานเว้นไปเมืองตรัง
ครับ
เมื่อวานเว้นไปเมืองตรัง
สาวๆร้องดังบอกแจ็คสันหวังใช่ไหมเนี่ย
เฉียบเลยอ่ะไม่ได้เว้ย
โอ้โห
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
มันรำคาญไหมครับ
เออรำคาญครับ
เอาออกครับเอาออก
ต่อได้เลยนะครับหนุ่มปอ
ครับ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ผมโป๊เต้นให้ด้วย
เมื่อวานเว้นไปบางแค
ไม่เอาไม่เอาไปบางปู
ตามใจคุณไปบางปูนะ
บางแคคนแก่เยอะ
โอ้บางปู
บ้านพัก
เมื่อวานเว้นไปบางปู เมื่อวานเว้นไปบางปู
สาวสาวร้องอู้หูนี่กังวูก็จะอะไรวะ
กองยูกองยู
กองยูจังยู
แล้วให้กูไว้แล้วไปทำไมเราไปไม่เป็นบางปูอ่ะ
ครับผม
เอาใหม่ไหมครับ
มันต้องหูเดียวพอผมมาเติมหูอู้หูผมก็เลยหลงนะ
เมื่อวานเว้นไปบางปู
บางปู
โอเค
เมื่อวานเว้นไปบางปู
สาวสาวร้องหูนี่กงยูใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวละรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ตัด
เมื่อวานเว้นไปบางนา
สาวสาวร้องว่านี่กอริลล่าใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยจับไว้จับไว้
เล่นแรง อีนี่ กอริลล่าไหม
เหมือน
นั่นไงพ่อแม่ไม่เคยว่าทำไมเนี่ย
กูพูดความจริงอ่ะ
หยุด ทะเลาะกันทำไมหลวงพ่อ
เฮ้ย เขาว่าหนูเหมือนกอริลล่าค่ะ
เหมือนตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูดิเหมือนตรงไหนอ่ะ
ใส่ดิอันไหนตัวผู้ตัวเมีย
ว่าเราเพื่อนอีบ้า โอ้ย
ผมไปได้แล้วนะ
ยังไปไหนครับ
ก็ผมตอบเพลงได้แล้ว
เดี๋ยวคุณอยู่นี่ครับอยู่คุณอย่าดื้อนะครับคุณอย่าดื้อนะครับ
ไม่ได้ตรงกอริลล่าเนี่ยครับ
อะไรครับมีอะไรครับ
งั้นหนูขอไปได้ไหมคะ
ไปไหน
ไปกินกาแฟ
เอา นี่หิวกาแฟกันนะครับ
ใช่
เฮ้ยลูกพี่พาเขาไปซื้อกาแฟหน่อย
ไม่ได้ซะแล้ว
ทำไม
ตังค์หมดแล้ว
แต่ผมมีครับ
เฮ้ย
ไปเลยครับไปซื้อกาแฟกัน
อ่ะอย่างนั้นเชิญไปกินกาแฟครับ
ไปเลี้ยงเหรอ
กาแฟพันธุ์ไทยนะกินกาแฟพันธุ์ไทยนะครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ได้เลย โชคดีนะฝากดูร้านด้วย
พีทีแมกนิตอนให้คอมมันเร็วดุดันที่บางไทร
ใช่เปล่า
ใช่
เฮ้ย
อะไร
ตอนนี้เรา
ทำไมอ่ะ
ดูดิ
ฮะ อ๋อได้อ่ะ1 2 3ปั๊บ อ่ะ1 2 3ปั๊บ1 2 3
โอ้ย ไม่ใช่
อะไรอ่ะ อะไร มันดีๆนี่อะไรอ่ะ
ไอ้นู่น
ฮะ
ไอ้นู่น
ใครอ่ะ
ไอ้สองคนนั้นมันเป็นโจร
ฮะ
ไอ้สองคนนั้นเป็นโจร
พูดดังๆดิ
ไอ้สอง ดูปากดูปาก
ฮะ ฮะ
อย่ายื้ออย่ายื้อ
ไม่ได้ยื้อกำลังเข้ามุก กำลังเข้ามุกเลยเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
นี่ลูกตบแล้วลูกตบแล้ว
เอาไหม
ดูปาก อะ อะไรวะ อ๋อ จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย ใครอะ
โจรรู้จักไหม
โจร
ใช่
เป็นมานานยัง
บอกเขาไปเป็นกี่เดือนแล้วเป็นมากี่เดือนแล้ว
อะไรวะฮือฮาฮือฮาเป็นมากี่เดือน
เท่าไหร่
สองบอกเขาไปดิ
2 เดือน
ไม่ฉีดวัคซีนวะ
โจรนี่ไม่ใช่โควิด
เอา ตรวจ2 ขีดเจอเลยเหรอเป็นโจร
ไม่ใช่
มันมีปืน
มีอะไรนะ
มันมีปืน
เห็นไหม
อะไรอะปืน
ปอปืน
ปืน มีกี่กระบอก
มี2 กระบอก
กระบอกแรกเป็นอะไร
ข้าวเหนียวดำ
กระบอกสอง
ข้าวเหนียวขาว
ใส่กะทิเยอะๆนะบ้าบอกไว้
ใช่อร่อยดีโอ้ย โจรต้องมีปืนเป็น
มันยิงอย่ามันยิง
ต้องมี
กระบอก
กลัวดิ
มีกระบอกด้วย
เป็นกระบอกไง
เป็นกระบอกเหรอนี่จะทำอะไรเนี่ย
จะปล้นไง
ปล้น ผมต้องทำไงครับ
จี้ปุ๊บต้องกลัวเลย
จี้ต้องกลัว
กลัวเลย
กลัวไงอ่ะ
เล่นให้เขาดูดิ
แล้วลอง
เล่นให้เขาดูดิเอาปืนให้เขา
ลอง
จี้
ปั๊บ
หยุดนั่นนี่คือการปล้นเฮ้ย
หยุดหยุดนี่คือการปล้นหยุดหยุดวันไหนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ มีอะไรอะไรของมันวะ
หยุดเถอะเอาวันเดียวเอาวันเดียวหยุดเถอะ
อะ เอาไป
อย่ายาวอย่ายาว
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวทีเด็ดแล้วเดี๋ยว
รวบรวบเลย
ไข่ลูกยอดเลย
รวบเลยรวบเลย
มึงบังมึงบัง
รวบเลย
อะไร
มีหลายใบยังไงไข่ลูกยอด
เฮ้ยใครเฮ้ย
ใคร วะจะไปไหนจะไปไหน
ไปดูดิไปดู
ใครอ่ะ
ไป
หัวหน้าผมหัวหน้าผม
มันย่องเข้ามาใหม่วะ
เฮ้ยหัวหน้าผมซิมอน
อะไรอ่ะคุณทำอะไร
พอจี้ผมก็กลัวเลยหยุดนี่คือปล้น
ก็มัน ทำไม่เป็นน่ะ
เดี๋ยวเอามือถือเปิด
เอาแต่ปืน
เอาทำแล้วเอาดิเอาดิ
เอามากวยเขาดู
กลัวจ้ากลัวแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็บอกเดี๋ยวว่าหยุดนี่คือการปล้น
รอก่อน
หยุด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 นี่คือการ
จี้อะ
จี้
จี้อ๋อต้องจี้เหรอ
จี้เลย
ได้ ตีเนว ตีเนว
เฮ้ยโอ้ยอุ้ย อุ้ยแรงด้วย
อุ้ยอะไร
ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely ET น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
เอางี้
ตัวดีด้วย
ผมเครียด
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนนี้อยากดูตลกแบบเบาๆสมองได้ไหม
เดี๋ยวผมปูให้
นี่สอหอตลกสอหอตลก
เฮ้ยมังสีโสมังสีโสตัวเล่นสองตัวเล่นได้ไหม
ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้
เล่นได้ป่ะเล่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เลยนี่เชิดสิงโตอย่างเดียว
ดูบ่อยไหมดูบ่อยไหม
โอ้ดูประจำ
ดูด้วยกันป่ะ
ดูครับ
อ้าวงั้นมานี่เลยคุณเล่นเลย
ไอ้นี่หน้าเหมือนคนยก
ทำอะไร
คุณเล่นเลยคุณมาเป็นไอ้มังสีโส
ของตัวนี้ เหมือนคนยกของนะไอ้
อันนี้คุณเป็นเจ้าพ่อฮ่องกงเจ้าพ่อฮ่องกง
เหมือนไอ้ตัวนี้
แล้วคุณนี่เป็นเจ้าพ่อจากลาสเวกัส
ลาสเวกัส
ที่ไหนนะ
ลาสเวกัสฮะ
มาจากลาสเวกัสเหรอ
ลาสเวกัสไง
คุณพูดอะไรเดี๋ยวผมพูดตาม
<laughs> มังสีโสซื่อเกเหล่าก้ายลายสีสีลายเอ็งเอ็ง ยังไม่หมดยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดนะ
มังสีโสซื่อเกเหล่าใกล้ไล่สีสีไล่เอ็งเอ็ง
อะไรครับกุ๊กกู
กุ๊กกูนี่คือดื่มน้ำแล้วก็พ่นใส่หน้าไอ้เจ้าพ่อลาสเวกัส
อ๋อ กุ๊กกูโอ้นี่นะอ๋อ
คุณถือไว้คุณถือไว้คุณถือไว้
เอาค่อยๆดื่ม
<laughs> มังสีโสซื่อเกเหล่าใกล้ไล่สีสีไล่เอ็งเอ็ง
กุ๊ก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 กินน้ำปั๊บ
พ่นใส่หน้าไอ้เจ้าพ่อลาสเวกัส พ่นไปเลยพ่นใส่ไปเต็มเลย เจ้าพ่อลาสเวกัส You very bad you get that ลองกอง
ลองกองมาแล้วลองกองนี่ไงปั๊บปั๊บเอ้ย
จอมโจรฮ่องกง <laughs> มังสีโสซื่อเกเหล่าใกล้ไล่สีสีไล่เอ็งเอ็งกุ๊กกุ๊ก
นี่ อ่ะ ปุ๊ก
ใส่ไป
เฮ้ย
You very bad you get that ลองกอง
แกแดด ลองกองลองกองมาแล้วลองกองปู
ซื่อเกเหล่าใกล้ไล่สีสีไล่เอ็งเอ็ง
เราใกล้ อ่ะกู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  ยามา
โอ้ เดี๋ยวครับ
อะไรครับ
พุ่มกับครับ
อะไรครับ
ให้มันมาเป็นรองกองครับ
มาแล้วคุณอ่ะ
เป็นลังสาด
เป็นเท้า
2 โลแล้วไอ้บ้า
เป็นปุ๊กกุ
เป็นกุ๊กกู
ได้ครับ
ได้ป่ะคุณยอมป่ะ
ได้ครับผมได้เสมอครับ
งั้นเชิญเชิญเชิญ
โอ้ยไปโด
แลกกันนะ
นน้ำหน้ายู่เลย
ได้นะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว คุณอมน้ำรอไว้เลยอมน้ำรอไว้เต็มเลยอมไปเลย
โอ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลย
โอ้เดี๋ยวครับ
เอางี้เลยเหรอ
นี่
อมรอเลยอมรอเลย
เขา จะแปรงฟัน
เยอะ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 
อมรอไว้อมไว้เยอะๆเอาแบบ
กลัวด้วยกลัวด้วย
ให้เต็มเลย
ถุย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 
มา
เฮ้ยไปนู่น หันไปนู่น
เฮ้ย You I want this night
อ่า
You very bad
You very bad
You get that ลองกอง
ลองกองมาแล้วลองกองมาแล้วโลแรกโลแรก
โดนก่อนโดนก่อน โดนก่อนโดนก่อน
มานี่โดนลาสเวกัสก่อนแล้วโดนแล้ว
เอาเลยเอาเลย
อันนี้ลูกพี่ครับผมเล่นให้ลูกพี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยาสีฟันโคตรเก่าเลยแป๊บโซเดน
ผมชอบมากเลยครับผม
งั้นผมขอตัวไปดูรถก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวคุณจะไปได้ยังไงเดี๋ยวพวกคุณเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำให้พวกผมเลอะเทอะขนาดเนี้ยเอาไป
ไม่ชอบ
อย่าอยู่เลย
อะไรอ่ะ
พวกคุณน่ะ ตายนะฮะ อย่าอยู่ตาย
พี่ไหนวะ
ตายตายตาย
เฮ้ยอย่าเลย
อย่าฆ่าผม
ตายตายตาย
อย่าฆ่าผมพวกเรา
ตายผมเลอะขนาดตาย
ช่วง PT Smiley Corner
พี่บุ๋ม
อะไร
อุ้ยพี่บุ๋มชอบกินข้าวโพดเหรอคะโอ้โห นี่
อร่อยมันเพลินนะมันกินแล้วมันเพลินดีชอบ
โอ้ยนี่ถ้าพี่บุ๋มชอบกินข้าวโพดนะหนูมีเมนูมาแนะนำค่ะ กาแฟพันธุ์ไทยเวลาเป็นไทยเวลาพันธุ์ไทยเนี่ยมีเมนูใหม่นะคะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะโพดจุกใจไร่สุวรรณค่ะ3เมนูข้าวโพดสุดดังเลยนะคะมีทั้งโพดโกโก้โพดมัทฉะแล้วก็โพดลาเต้ส่งตรงจากไร่สุวรรณเลยนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ที่กาแฟพันธุ์ไทยทุกสาขาเลยค่ะ
เฮ้ยเนี่ยเอาโพดโกโก้มาแก้ว
ได้เลยค่ะ
จัดให้หวานน้อยนะหวานน้อย
ได้เลยค่ะ
ดีดี
ไม่เอา3แก้ว
ลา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 
โอ้ ทอมมี่
จ๋า
ไปช้อปปิ้งอะไรมาจ๋า
อุ้ยรู้เลยว่าไปช้อปปิ้ง
โอ้โหคนอย่างเธอเนี่ยเจอกี่ทีก็ช้อปปิ้งตลอด
ไปช้อปปิ้งตามภาษาไฮโซอ่ะ
อุ้ยช้อปปิ้งนี่แบบหมูสะเต๊ะปะ
ใช่เขากำลังนั่งปิ้งปิ้งปิ้งอะไร
คายอ่ะ
ช้อปปิ้งไปเดินตามห้างซื้อของแบรนด์เนมตามภาษาไฮโซค่ะ
ไฮโซ
ใช่
ไฮโซ
ไฮโซมากอยากรู้จังเลยว่าเสื้อของไฮโซแบรนด์อะไร
กุชชี่ค่ะ
แล้วแว่นตา
ชาแนลค่ะ
ต่างหูอ่ะ
คาเมลค่ะ
รองเท้า
ขโมยค่ะ
บ้าคุณมีงานสงกรานต์มาแน่เลย
อย่าตลกอย่าตลก
แหมนี่ก็ตลกเหมือนกันล้อเล่นตลอดเลย
ก็เธอชงมาเนาะ
อุ้ย น้ำหอมหอมจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่บุ๋มน้ำหอมหอมมากนี่แบรนด์อะไรอ่ะ ตรงนี้
ของชาแนลค่ะขวดละ20,000เองนะ
20,000เอง
เป็น perfume เลยอ่ะ perfume นะมันติดตัวไม่นานหอม
นี่ลองดมลองดมหอมปะลองดมของฉัน
ฉีดมาเหมือนกันเหรอ ฉีดต้องฉีดให้ถูกจุดนะดมก่อน ต้องแบบฟีโรโมนต่อมฟีโรโมนแถวๆนี้
อ๋อ
ข้อแขนก่อน
อันนี้ข้อมือ
มาข้อมือก่อน ก็หอมอยู่นะเดี๋ยวข้อพับ
อันนี้ข้อศอก
ข้อศอก ใช้ได้ใช้ได้
ดี
หลังหูหลังหู
ผู้หญิงจริงปะเนี่ย
ผู้หญิงสิคะ
อ๋อ
ผู้หญิง
ตกใจ
กลิ่นหอมกลิ่นหอมเหมือนกัน
ใส่คอนแทคเลนส์ไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ยาวยาวยาว
หยอกเย้ากันเนาะ
เน่เน่พวกเธอ ได้กินอะไรกันไหม
กลิ่นมันตุ่ๆนะเหม็นๆน่ะเหม็นมากเลยอะแก
ก็ที่พวกแกได้กลิ่นกันมันมาจากฉันค่ะ อ่ะฉันยืนฟังอยู่ตั้งนานแล้วน้ำหอมอะไร2 โมง 20,000กลิ่นเนี้ย5 บาท
กินอะไร5 บาท
ถั่วต้ม
ฮะ ต้ม
ใช่ฉันเพิ่งกินมาเลยเนี่ยโอ๊ยกำลังจะมาอีกแล้ว
โอ๊ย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 โอ้โห
โอ๊ยเนี่ยโอ้ยกินได้กินได้
กินดีกินดี
ดีมากเลยใช่ไหม
ดีท็อกเถอะ ไปเลยไปซ่วมไป ทำเป็นไม่ดีท็อกอะเอาสายยาก็ฉีดเข้าไปแล้วออกมาเลย ไปเลยไปเขาไปนอนกับผู้มาเจอหางกุ้งนะอยากจะเมาไป
อะไรอ่ะ
โอ้นี่ เสื้อมันยาวเกินไปหรือว่าพี่สูงไม่ทันเสื้อคะ
จริงๆไอ้คนที่ใส่ชุดเนี่ยมันไม่มาพี่เลิศมาใส่แทนมันนะครับผม
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับผมไอ้เหี้ยแต่งตัวมายากลเลย
โอ๊ยแต่ยังไงก็ดูดีค่ะพี่จอนจัด
เอ้ย พี่จอนเฉยๆครับ
จอนเฉยๆแซวเล่นค่ะ
พี่ไม่ใช่คนเล่ร่อนนะน้องปุ๊กกุก
โอ้ย ข้าวโพด
ข้าวโพ
ข้าวโพด
วันนี้วันเกิดใช่ไหม
ได้แล้ว
พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นะ
โอ้งั้นก็กลับเลยค่ะ
ครับโชคดีเอ๊ะ